สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับภาษาพาทีบทที่ 5 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องไปโรงเรียนตอนที่ 4 นะครับ อ่านสะกดคำและฝึกอ่าน ตอนนี้นะครับเราจะยังอยู่กันที่หน้าที่ 48 นะครับ หน้าที่ 48 ตรงรู้จักรูปและชื่อวรรณยุกต์นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีวรรณยุกต์นะครับมาให้เด็กๆรู้จัก 2 วรรณยุกต์ก็คือไม้เอกและไม้โทนะครับไม้เอกจะขีดลงมา 1 ขีด ซึ่งเราจะเขียนไว้ด้านบนของตัวอักษรหรือว่าพยัญชนะนะครับ แล้วก็ไม้โทเราก็จะวางไว้ข้างบนตัวอักษรหรือพยัญชนะเช่นเดียวกันนะครับเด็กอ่านตามครูนะครับ ไม้เอก เรียกว่า ไม้เอก ไม้โท เรียกว่า ไม้โท ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกอ่านสะกดคำนะครับ ซึ่งเขาก็มีตัวอย่างให้เราฝึกอ่านในหน้าที่ 49 นะครับมาอ่านตามครูนะครับ ไก่แจ้ไก่แจ้นะครับ พยัญชนะก็จะเป็นกอไก่สระไอไม้มาลัยวรรณยุกต์ก็คือไม้เอก อ่านตามครูครับ กอไอ ไก่ ไม้เอก ไก่ ต่อไปคำว่าแจ้นะครับ มีพยัญชนะคือจอจานสระแอ และวรรณยุกต์ก็คือไม้โท อ่านว่า จอ แอ แจ ไม้โท แจ้ รวมกันอ่านว่า ไก่แจ้ แบบนี้นะครับทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคำนะครับคำว่าปู่ย่าคำว่าปู่ย่านะครับ มาเริ่มที่คำว่าปู่ มีพยัญชนะคือปอปาสระอู วรรณยุกต์คือไม้เอกนะครับ สะกดว่า ปอ อู ปู ไม้เอก ปู่ ต่อไปคำว่าย่านะครับ พยัญชนะคือยอยักษ์สระอา วรรณยุกต์คือไม้เอก สะกดคำว่า ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า รวมกันอ่านว่า ปู่ย่า นะครับทีนี้นะครับ เด็กๆมาฝึกอ่านสะกดตามคุณครูเลยนะครับ ทีละคำนะครับกอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ หอแอแหไม้เอกแห่ ดออูดู แห่ดู ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า ปออาปาไม้เอกป่า ผอไอไผไม้เอกไผ่ ป่าไผ่ สอไอใสไม้เอกใส่ ยออายา ใส่ยา บออาบาไม้โทบ้า บอไอใบไม้โทใบ บ้าใบ ชอไอชัยไม้โทใช้ ดออีดี ใช้ดี ปออีปี นออีนีไม้โทนี้ ปีนี้ ชออีชีไม้โทชี้ มออือมือ ชี้มือ ถออือถือ มอไอไมไม้โทไม้ ถือไม้ หอไอไหไม้โทให้ มออามา ให้มา ผออาผาไม้โทผ้า สออีสี ผ้าสี สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า สี่ห้า สออาสา คออูคู สาคู ถออูถู ถอไอไถ ถูไถ ถ้าเด็กๆคนไหนยังอ่านยังไม่คล่องนะครับ สามารถกด stop แล้วก็ย้อนกลับไปแล้วฝึกอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะได้อ่านคล่องๆนะครับ ต่อไปนะครับ มาสะกดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครูจะอ่านคำแล้วก็ให้เด็กๆสะกดตามด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่คำแรกครับ ไก่แจ้ กอไอไก่ไม้เอกไก่ จอแอแจไม้โทแจ้ ไก่แจ้ แห่ดู หอแอแห่ไม้เอกแห่ ดออูดู แห่ดู ปู่ย่า ปออูปูไม้เอกปู่ ยออายาไม้เอกย่า ปู่ย่า ป่าไผ่ ปออาปาไม้เอกป่า ผอไอไผ่ไม้เอกไผ่ ป่าไผ่ ใส่ยา สอไอใสไม้เอกใส่ ยออายา ใส่ยา บ้าใบ้ บออาบาไม้โทบ้า บอไอใบไม้โทใบ บ้าใบ้ ใช้ดี ชอไอชัยไม้โทใช้ ดออีดี ใช้ดี ปีนี้ ปออีปี นออีนีไม้โทนี้ ปีนี้ ชี้มือ ชออีชีไม้โทชี้ มออือมือ ชี้มือ ถือไม้ ถออือถือ มอไอไมไม้โทไม้ ถือไม้ ให้มา หอไอไหไม้โทให้ มออามา ให้มา ผ้าสี ผออาผาไม้โทผ้า สออีสี ผ้าสี สี่ห้า สออีสีไม้เอกสี่ หออาหาไม้โทห้า สี่ห้า สาคู สออาสา คออูคู สาคู ถูไถ ถออูถู ถอไอไถ ถูไถ เอาละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการฝึกอ่าน เด็กๆสามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปแล้วฝึกอ่านซ้ำๆบ่อยๆ จนกว่าจะอ่านได้คล่องและก็ชินนะครับ กับคำที่เราคุ้นเคยและต้องฝึกสะกดดูพยัญชนะและสระนะครับ ให้ถูกต้องแล้วเราจะอ่านหนังสือได้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ